สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นผ้าไหม สามตะโกนะคะวันนี้นำมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้ใช้ไปเก็บสะสมไปเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะสนใจแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าสามตะโกค่ะ ผ้าไหมสามตะโกค่ะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ลายโฮลดงมันนะคะ เป็นโฮลอีกชนิดหนึ่งค่ะอีกแบบหนึ่ง ผืนนี้สามตะโกสีธรรมชาตินะคะโทนออกหวานๆนิดนึงค่ะ สนใจทักมาค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีธรรมชาติสวยๆนะคะ บางท่านก็จะชอบสีธรรมชาตินะคะบางท่านก็จะชอบสีสดใสนะคะเลือกรับไปดูแลได้เลยค่ะผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะผืนนี้สามตะโกสีธรรมชาติค่ะสามตะโกเหยียบเหาะด้วยค่ะหรือว่าเหยียบโคมนะคะลายโคม เป็นลายในตัวเนื้อผ้านะคะ ลายในเนื้อผ้าค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะสีธรรมชาติค่ะ สีเหลืองไพรนะคะแบบนี้นะคะออกเขียวตองอ่อนด้วย บอกไม่ถูก นะคะ มันมีสีเหลืองด้วยค่ะแล้วก็เขียว แต่สีกลืนกันสวยนะคะลงสีได้สวยค่ะสามตะโกเหยียบเหาะสมประปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ วันนี้ผืนนี้นะคะลดราคาพิเศษค่ะ สองพันหกร้อย บาทค่ะ เย็บริม อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะสีธรรมชาติด้วยค่ะ ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ผืนต่อไปค่ะ สโรงนะคะผ้าลายสโรง สีธรรมชาติโทยกดอกลายลีลาวดีค่ะ เป็นผ้าสโรงนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ทอด้วยไหมบ้านทอยกดอกลายลีลาวดีสีธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยมากนิ่มมากค่ะ สโรงทอยกดอกลายลีลาวดีสีธรรมชาตินะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ตัดเสื้อก็สวยนะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ หายากมากนะคะ สโรงสีธรรมชาติ แล้วทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ สมปักปูมค่ะ หมักโคลนค่ะ เป็นผ้าหมักโคลนนะคะผืนนี้ ผ้าหมักโคลนสีจะออก ตุ่นๆนิดนึงนะคะ แต่ก่อนผืนนี้จะสีออกส้มๆเลยค่ะ เป็นผ้าสามตะกอสมปักปูมนะคะ สนใจทักมาราคาเบาๆค่ะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาท ส่งฟรีค่ะผืนนี้หมักโคลนเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะโกค่ะ ทอไหมขั้นนะคะ ผืนนี้ทอไหมขั้นค่ะ นกยูงค่ะ ไหมขั้นสลับกับไหมมัดหมี่นะคะ หมักโคลนด้วยค่ะ นกยูงนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ นี่ค่ะ สามตะกอไหมขั้นหมักโคลนนะคะ สนใจทักมาค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ ผืนนี้หมักโคลนเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งได้เลยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ เป็นผ้าสามตะกอลายตุ้มหูโบราณค่ะ แล้วก็มีหน้านางด้วยค่ะ มีหน้านางนะคะ เป็นสามตะกอค่ะ หน้านางแบบนี้นะคะ หน้านาง ลายตุ้มหูนะคะ ตุ้มหูโบราณค่ะ สามตะกอนะคะ มีหน้านางค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี ลายโบราณสวยๆนะคะ ประยุกต์โดยการมีหน้านางค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ